เรียน พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมดรฉลาดขามช่วง ในฐานะประธานคณะกรรมการการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นหนึ่งในสามคณะ ที่ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพี่น้อง ในสภาผู้แทนราษฎรและพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศที่มีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับ ภารกิจ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ซึ่งเรามาจากทุกเกือบทุกพรรคการเมือง มีสัดส่วนอยู่สิบห้าท่าน นะครับมาตามภารกิจ เรามีการประชุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามา ถึงกรรมการได้มีคณะทำงาน นะครับซึ่งทราบว่าตอนนี้มีอยู่สามร้อยเรื่อง และวันนี้ รับการหนังสือร้องเรียนจากท่าน ตัวแทน ผู้สมัคร สว ในครั้งที่ผ่านมานะครับท่าน พลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว ด้านขวามือผมนะครับพร้อมด้วยคณะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสนใจ ในปัญหาของประเทศชาติ ในการอาสาเพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทน ปวงชนชาวไทย แต่เนื่องจากมีกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับมีข้อบังคับ กำหนดให้มีการเลือกตั้ง สรรหาสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งท่านพี่น้องคนไทยได้ทราบโดยทั่วกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกิดความ เคลือบแคลงสงสัย กับพี่น้องคนไทยส่วนหนึ่ง และผู้สมัครสว ส่วนใหญ่ นักว่าเหตุใด การสรรหาของกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งทำอ้างว่าทำตามกฎหมายนั้น ไม่เป็นไปตามสุจริตและเที่ยงธรรม ซึ่งพี่น้อง ผู้สมัครสวและคนไทยทั่วประเทศเกิดความสงสัย วันนี้ท่านได้มายื่นเรื่อง เพื่อให้คณะกรรมการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ที่เป็นองค์กรหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า กรรมการเราไม่มีอำนาจ ในการลงโทษ บุคคลใด แต่หน้าที่ของเราก็คือทำการสอบสวน หาข้อเท็จจริง นะครับตามข้อบังคับ เมื่อได้ความอย่างไรแล้ว เราก็จะส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป หลังจากรับเรื่องวันนี้เนี่ยครับคณะกรรมการจะนำเรื่องไป ในระบบสารบัญและจะมอบหมายให้ คณะอนุกรรมาธิการ กลั่นกรองก่อน ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับภารกิจ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการหรือไม่ ถ้าเกี่ยวเนื่องกับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับซึ่งผมจะมอบหมายอนุกรรมาธิการซึ่งมีพลตำรวจโทวิโรจน์ เปาอินทร์ เป็นประธานอนุกรรมาธิการ กลั่นกรองเสร็จแล้วก็นำเข้าสู่กลับมาที่คณะกรรมาธิการชุดใหญ่ นะครับถ้าได้ความจาก มติของอนุกรรมการว่าเรื่องนี้เกี่ยวเนื่องกับการ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการแล้ว นะครับจะตั้งคณะทำงาน มอบหมายให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นกรรมการ เป็นเจ้าของสำนวน นะครับเพื่อทำการ หาข้อเท็จจริงไป เราต้องการแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความกระจ่าง ทุกคน นะครับทั้งสวที่ได้รับการสรรหา และอดีตผู้สมัครสวและคนไทยประเทศให้เข้าใจตรงกันว่าที่ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นไปตาม ความต้องการความคาดหวังของพี่น้องคนไทยหรือไม่ ผู้สมัครสวทั้งหลายว่า เราเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการในการที่จะหาข้อเท็จจริง เพื่อเกิดความ เข้าใจ ถูกต้องของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ ครับมีท่านไหนสอบถามท่านไหมครับ
และทุจริตและประพฤติมิชอบ ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ได้กรุณารับคำร้องเรียนของพวกเรา ในฐานะที่เป็นสวสำรองและเป็นผู้สมัครสว หลายๆท่านรวมทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับที่ได้มายื่นคำร้องในวันนี้ ผมเป็นเพียงตัวแทนของทุกท่านนะครับรวมทั้งที่ไม่ได้มาด้วย ก็สืบเนื่องจากที่การเลือกสวที่ผ่านมานะครับ พวกเราคงทราบดีนะครับว่ามีเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องร้องเรียนโดยเฉพาะพวกเราเองนะที่เป็นผู้สมัครเองเนี่ยเรายิ่งได้รู้ได้เห็น ในห้องเลือกในต่างๆนั้นเรายืนยันว่ามีการที่กระทำโดยมิชอบมีการกระทำที่ ทุจริตนะครับในการเลือกครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น กกต.เองโดยทางท่านเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมีในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการเลือกระดับประเทศวันนั้น ได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าจะมีคนเอาโพย โพยที่ลักษณะที่เป็นโพยที่เป็นโพยที่ไม่ถูกต้องเนี่ยที่ทุจริตนี่แหละไม่ใช่โพยที่กกต.อ้างว่าใครๆก็เขียนโพยไปได้ไม่ใช่ นะครับแล้วไปมีคนแจ้งแล้วนะแต่ท่านก็ไม่นำพาไม่ป้องกันแก้ไขจึงเป็นเหตุให้ คนส่วนหนึ่งนะได้เอาโพยที่ว่าเนี่ยเข้าไปใช้ในการเลือกครั้งนั้นจนเกิดเหตุที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมตามมาหลายประการ แล้วพวกเราเองนะครับก็ได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายพรบเรื่องการเลือกสวมาตราหกสิบเอ็ดนี่แหละไอ้ปีจุดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่แหละ ครับในการที่จะร้องเรียนร้องคัดค้านตั้งแต่ช่วงแรกของ การเลือกนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน เป็นต้นมานะครับแล้วเราก็ได้มีการนำพยานหลักฐานทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลต่างๆไปให้ทั้งกกต.
มาอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากซึ่งจากที่พวกเราได้ทราบมีการร้องเรียนที่กกตจนถึงห้าร้อยกว่าเรื่อง และปัจจุบันเนี่ยที่บอกว่ายังค้างคาที่เป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮั้วโดยตรงอยู่ยี่สิบเจ็ดเรื่องนั่นนะครับ และปรากฏว่าแปดเดือนที่ผ่านมาการดำเนินการของกกตไม่มีความคืบหน้า ใดๆเลยที่เกี่ยวข้องกับการฮั้วนะครับมีแต่เพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อ้างว่าได้มีการฟ้องแล้วก็มีการเพิกถอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องที่ยังค้างคาเนี่ยเราก็พยายามติดตามต่อ จากต่อเนื่องก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆยกนอกจากคำว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ จนพวกเรานะครับบางส่วนได้ไป ร้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เราทราบดีว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคดีอาญาแล้วจากที่เราได้มีการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน เรื่องการทุจริตของการเลือกสวครั้งนี้เราก็พบว่ามันมีความเกี่ยวพันไปถึงคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับของเรื่องอ้างยี่ตั้งแต่กระบวนการแรกก่อนที่จะมีการจับกลุ่มตั้งกลุ่มกันแล้วก็มีการเอาประชาชนมาสมัครแล้วก็จนถึงมาให้เลือกแล้วก็มีการเขียนโพยต่างๆตามมา เพราะฉะนั้นเราจึงไปร้องทุกข์ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหากันยาของปีที่แล้ว ครับที่ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการเรื่องของอ้างยี่เพราะนั้นเนี่ย ไอ้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจึงได้มีการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานตามมาเป็นลำดับลำดับตั้งแต่ปีที่แล้วจนมีข้อมูลผมเชื่อว่าประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ และจนครั้งสุดท้ายที่มีการรับสำนวนนี้เป็นคดีพิเศษโดยใช้เรื่องของการฟอกเงินเป็นคดีพื้นฐานนะครับ แล้วต่อมาขณะนี้ทราบว่าทางกกตเอง ก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาโดยมีทั้งเจ้าที่ของกกตและ เจ้าหน้าที่ของคดี ทาง คดีพิเศษเนี่ยเป็น คณะทำงานร่วมกันที่จะสืบสวนเรื่องเรื่องนี้ในส่วนของ การเลือกสวที่เป็นในส่วนของการตามความผิดตามการเลือกตั้ง ส่วนเรื่องของความผิดเกี่ยวกับคดีพิเศษที่เป็นคดีอาญานั้น ทางดีไอเขาก็ทำกันไปส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุที่ผมจำเป็นต้องมากราบเรียนทางท่าน ท่านประธานกรรมาธิการเรื่องของป้องกันปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยเองตอนหลัง ก็ จะตั้งคณะกรรมการทางร่วมกับทางคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วเนี่ย ก็ยังมีทีท่าที่อิดออดนะครับไม่พยายามที่จะดำเนินการตามตัวบทกฎหมายที่มี เราพยายามไปทวงถามไปแนะนำทั้งกระบวนการการทำงานก็ไม่ได้รับการสื่อสารสองทางอย่างไรเลยเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ผมคิดว่าคงเป็นช่องทางที่น่าจะหาความจริง นะครับที่ให้ปรากฏอีกส่วนหนึ่งว่า กกต.นะครับ ทั้งองค์กรนะครับมีจริงๆแล้วเราไม่ใช่เรากล่าวหาแต่เราเล่าความจริงให้ฟังว่าที่ผ่านมาท่านไม่แข็งขันเท่าที่ควรนะครับท่านไม่ดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่ของท่านเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกแค่ประมาณแค่สามเดือนนะครับแล้วยังเหลือเรื่องสำคัญสำคัญใหญ่ๆ ท่านยังไม่มีแนวทางในการบริหารงานสำนวนเรื่องนี้อย่างโดยที่ชัดเจนพอเราก็หวั่นเกรงว่านะครับมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในภาพรวมได้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางคณะกรรมการ กรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการประพฤติผิดทุจริตชอบของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คงจะเป็นที่พึ่งนะครับทำให้ความจริงต่างๆมันปรากฏขึ้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ทางกกตนะครับได้กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแท้จริงต้องขอกราบขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวฟังถ้อยแถลงจาก ตัวแทน ผู้สมัครสวนะครับ มีท่านใดถามสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีขอขอบคุณมากนะครับ เวลาประชุมนี่เราประชุมโดยเปิดเผยนะครับท่านสื่อมวลชน สามารถขออนุญาตเข้าฟังได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีปกปิด นะครับปกติเราจะประชุมวันพุธพฤหัสแต่ช่วงปิดประชุมอาจจะได้สักวันหนึ่ง นะครับเพื่อนสสอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมา ลำบากหน่อยนะครับขอขอไปแต่ยังไงก็ตามจะทำตามกำหนดเวลาที่ที่มีอยู่ ภายใต้ก็จำกัดหลายเรื่อง นะครับตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ปปชสภาผู้แทนราษฎรนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับ